ทุกคน ข่อยมีเรื่องตื่นเต้นข่อยมีเรื่องตื่นเต้น มีเรื่องตื่นเต้น ข่อยหมานแต่เช้า ข่อยตากผ้า ข่อยตากผ้า ตากผ้า ตากผ้า เห็นบ่ เห็นบ่ดิ ตากผ้า เห็นบ่ ยังอยู่ได้ดี ส่งไป อย่าปากนะอย่าปาก อย่าปากนะ หาอีกก่อน มีบ่ ฮะ ฮะส่องไป น่าจะไปสีเทาเนาะ น่าจะเป็นใบสีเทา อย่าปาก